ขุดปูป่ะครับ หลายป่ะเนี่ย
จ้า
หลายป่ะ ดูครับนี่ ปูนั้นเลยครับเนี่ย นี่ปูโอ้นะเอาไปขายบ่ครับเนี่ย
จ้า
โอ้ก็ใส่ไม้ไปขายดิบ่หรือว่าใส่อันนี้ไปขาย
อันนี้ไอเขาเรียกว่าอะไรน่ะยายเก็บได้เอาไป
อืม โอ้ ไหนครับไหนอีก
หมดละวัน
ฮะ
หมดรู้ละมั้ง้
โอ หนูนี่ทางนั้นมันมีบ่อนอ่ะ อ๋อต้องดูรูให้เป็นเนาะ
จ้า ไม่มีรูจะอยู่ยังไงเนาะ
อืม นี่ดิ
รูนี้จะมันลึก
รูใหญ่อ๋ออย่างนี้มันลึก
จ้า
อ๋อ นี่ โอ้มันลึก โอ้หูมันคือ เกลี้ยงดีท่านเนี่ย โอ้ขุดตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
นี่แต่จะ2 โมงเช้าแล้ว
โอ้ตั้งแต่2 โมง 8 โมงมันต้นเนี่ย
จ้า
โอ้อย่างนี้น่าจะมี
นี่
อย่างนี้มันแต่ว่ามันไม่ลึกเนาะ
จ้า อะไรลึกยายก็ไม่ขุดหรอกมันขุดไม่ขึ้น
<laughs> เอออ๋อแล้วถือไม้เกี่ยวไปด้วย
จ้า
เออขอทาไป นี่ ตัวใหญ่บ่ไหน โอ้ ขอทาไปปู ได้แล้วครับหนึ่งตัว
จ้า
โอ้อย่างนี้ไม่ลึกเนาะ
จ้า
อย่างนี้ได้อยู่
ไอ้ลึกขุดไม่ถึง
อืม
เพื่อนเพื่อนอยู่นู่นเยอะแยะ
ได้เยอะบ่อ๋อหลายคนต้นเนาะ
จ้า
โอเคโอเคโอเค อืม อืม อืมอย่างที่บอกครับ เอาไปขายบ่
จ้า
เพิ่นซื้อยังไงครับ หรือเราไปขายยังไง
รถเขามารับซื้อที่บ้าน
อ๋อมีรถมารับซื้อด้วยเหรอโอ
จ้า
้
มารับซื้อที่หมู่บ้านน่ะ
อ๋อ
นี่
นี่ โอ้นี่ครับตัวหนึ่งอ๋อ
นี่จ้า
ปูอะไรปูนาเนี่ยบ่เขาเป็นปูนาบ่
จ้าปูนา
อ๋อ ผมเห็น คนขุดกันเยอะๆไหมโอ้ได้เยอะเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้โหตัวใหญ่นั่นเลย
งานทำ มียางนะ
แค่
โอ้นี่ก็นั่นแล้วครับเนี่ยเขาจะซื้อยังไง
กิโลละ50 บาทใช่
กิโลละ เท่าไหร่นะครับ
50
กิโลละ50
จ้ะ
อ๋อนี่ โอ้มีที่เกี่ยวขึ้นมาด้วยเนี่ยเนาะ นี่ โอ้นี่ครับปูตัวเมีย
ตัวเมีย
มาแล้วครับโอ้ได้เยอะเลยเนี่ย
มีเยอะโลก
โอ้มีกบด้วยนะ
มี
ใช่ไหมครับ มีกบครับกบเดี๋ยวให้ดู ขออนุญาต กบกี่ได้กบกี่ตัว
มันตัวเดียว ไอตัวน้อยๆได้กี่ตัวไม่รู้
กบครับนี่กบ กบอบ เอฟ กบครับกบ ผมเห็นเขาขุดกันเยอะเหมือนกัน อ๋อโลละ 50บ่ครับ
โอ้ขุด จ้า
วันขุดทุกวันบ่เนี่ยหรือแล้วแต่
ทุกวัน
อ๋อทุกวันเลย
จ้าก็นาเกี่ยวข้าวเสร็จก็
ขุดเลย
ขุดเลย
อ๋อ อ๋อนี่เขาขุดนาใครก็ได้บ่หรือว่า
ได้ของใครก็ได้จ้า
อ๋อไม่เป็นไรใช่ไหมอ๋อ โอเค
ขุดเฉยๆเนาะ
ไม่ได้อะไรเนาะ
นั่นแหละ
มีหนูบ่ครับเนี่ยหนูเยอะไหมแถวนี้
ไม่รู้นะมีเห็นเขามาใส่อันนั้นอยู่
โอ้วันหนึ่งนี่ประมาณกี่โลครับ
ถ้าดินอย่างนี้นะ2 กิโลก็เยอะแล้ว
2 กิโล3 กิโลจ้ะ
อ๋อ
แล้วแต่ ถ้าดินทรายนะ4-5 โลต่อวัน
อ๋อเหรอครับดินทรายมันขุดง่ายกว่า
ใช่อันนี้มันเหนียว ทุกวันนี้มันหารูยากแล้วจ้ะ
อืม อืม
ถ้าดินทรายนะป่านนี้น่ะจะได้กลับบ้านแล้วเอาวันละ 4 กิโล5
อ๋อ
กิโลก็พอ
อ๋อ
ถ้าเป็นดินทรายนะ
อืม
อันนี้ดินเดียวมันขุดยาก
อืมโอ้โหเกี่ยวลงนี้เลยสบายเลย เดี๋ยวขออนุญาต อืม